ธุรกิจรีไซเคิลแบตเตอรี่เติบโตอย่างมาก คาดว่าภายในปี สองพันสามสิบ ตลาดรีไซเคิลแบตเตอรี่จะมีมูลค่ากว่าแสนล้านหยวน หรือประมาณ ห้าแสนล้านบาท
获取数据，
สมาคมวิศวกรยานยนต์แห่งประเทศจีนระบุว่า
来去判断说这个电池的质量
ในปีที่ผ่านมา
能否适用几次利用。工厂内使用的一些包含车、叉车，
มีปริมาณแบตเตอรี่ที่เสื่อมสภาพกว่า ห้าแสนแปดหมื่นตัน
包括储能、光储一体化的一些这些产品。
และทำให้ธุรกิจรีไซเคิลแบตเตอรี่ได้รับความสนใจอย่างมาก ที่เมืองฉูโจว มณฑลเจ้อเจียง บริษัทรีไซเคิลแบตเตอรี่จะคัดแยกแบตเตอรี่ที่ยังไม่เสื่อมสภาพนำกลับมาใช้ใหม่
我们两个生产基地，一个在厦门，一个在赣州，
ผู้จัดการบริษัทบอกว่า บริษัทจะประเมินคุณภาพแบตเตอรี่เพื่อนำแบตเตอรี่มาใช้งานใหม่อย่างเช่นใช้เป็นแบตเตอรี่รถลากรถยกในโรงงาน
做一些细分的这种呃形成一个产业链的一个闭环。
ธุรกิจเกี่ยวกับการรีไซเคิลแบตเตอรี่ของหลายบริษัทเติบโตประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผู้บริหารบริษัทรีไซเคิลแบตเตอรี่เมืองเซียเหมินมณฑลฝูเจี้ยนบอกว่า
的回收率基本上都可以达到百分之九十八以上，就相当于这个呃电池中的有氧元素做到了吃干榨净。
มีโรงงานสองแห่งคือที่เซียเหมินและกานโจว หากแบตเตอรี่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ จะถูกส่งไปแปรรูปในโรงงานที่เมืองจิงเหมิน มณฑลหูเป่ย ซึ่งสามารถแปรรูปแบตเตอรี่ได้ประมาณ สองหมื่น ตันต่อปี ผู้จัดการบริษัทรีไซเคิลแบตเตอรี่ในหูเป่ยบอกว่า สามารถรีไซเคิลวัสดุที่ทำแบตเตอรี่ได้มากกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตลาดรีไซเคิลแบตเตอรี่กำลังเติบโต โดยคาดว่าจะสามารถรีไซเคิลแบตเตอรี่ได้กว่า หนึ่งจุดแปด ล้านตันต่อปี